สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอเกี่ยวกับกระรอกถือปืนหมายเลขสอง โดยคุณเล่นเป็นกระรอกที่กำลังถือปืนในฐานะตัวละครกระรอกถือปืน เช่นเคยในวิดีโอนี้ผมจะมาสอนคุณถึงวัฏจักรชีวิตของกระรอกในธรรมชาติ เพราะว่าลึกๆแล้วผมเป็นครู และคุณท่านผู้ชมคือนักเรียนของผม ใช่ คุณ คุณนี่แหละ คุณที่กำลังดูอยู่ มันสำคัญมากๆที่คุณจะดูวิดีโอนี้ให้จบ เพราะว่าผมจะสอนถึงวิธีต่างๆ ที่กระรอกใช้ในการเอาตัวรอดในธรรมชาติ เผื่อคุณจะสามารถเอาไปใช้ได้บ้างในฐานะที่เป็นมนุษย์ บทเรียนจะเริ่มขึ้นหลังจากผมขึ้นชั้นนี้สำเร็จ หลังจากผมขึ้นชั้นนี้สำเร็จ เออ แค่นั้นแรงหนาวะ บทเรียนที่หนึ่ง วิธีหาเงิน คุณก็รู้นะครับว่าเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในสังคมปัจจุบัน ทุกๆคนต้องมีเงินเพื่อเอาตัวรอด หมายความว่าความสามารถในการหาเงินเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในชีวิตปัจจุบัน แต่อะไรคือวิธีหาเงินที่ดีที่สุดล่ะ หยาดเหงื่อ การเสียสละ ความพยายาม ความอดทน ความมุ่งมั่น สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่คำตอบ มึงจะบ้าเหรอไอสัตว์ เรื่องอะไรกูจะยอมเอาตัวเองลงมาทำงานหนัก ตอนที่แล้วผมบอกแล้วไงว่า ผมอะอยู่ในฐานะพลังที่เหนือกว่าคนอื่น ปืนคู่กายนี้ทำให้ผมมีพลัง หมายความว่าวิธีหาเงินที่ถูกต้องคือแบบนี้ นี่เออ มึงดู มึงดู เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงเห็นไหมมึงเห็นไหม ผมเพียงแค่เอาปืนจ่อหน้าคนอื่นเงินก็ไหลมาแล้ว ผมจะเสียสละตัวเองทำไม ในเมื่อผมมีคนอื่นเสียสละให้ เออมึง โลกนี้อ่ะมันเป็นโลกหมากินหมา กูเป็นกระรอกแต่กูก็กินหมาได้เหมือนกัน คือผมไม่รู้หรอกนะว่าทำไมคนเหล่านี้มันถึงถือลูกโอ๊กเยอะจัง แต่ว่าก็ดีละเออ แต่สมมติถ้าการหาเงินแบบทุจริตไม่ใช่หนทางที่คุณต้องการล่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะ บทเรียนหมายเลขสองนี่เป็นสำหรับคุณเลย บทเรียนหมายเลขสอง การจัดกระดูก เฮ้ยมึงมึงมึง มึงเอาเงินมา กูบอกให้มึงเอาเงินมาไง อ่าได้ มึงต่อต้านกูใช่ไหม งั้นมึงตาย เฮ้ย อ้าว what the fuck อะไรวะ ทำไมไม่ work อ่ะ ไอสัตว์คอมึงทำมาจากไทเทเนียมเหรอ มึงต่อต้านท่าไม้ตายกูได้ยังไง โอเค ในยามที่คุณทำสิ่งไม่ดีไม่สำเร็จ วิธีเอาตัวรอดคือหลอกคนที่คุณกำลังพยายามจะเอาเปรียบว่าสิ่งที่ผมทำลงไปอ่ะ มันดีต่อคุณนะ เออ ผมเนี่ยหวังดีกับคนรอบข้างเสมอ สิ่งที่ผมทำลงไปอ่ะ ผมทำเพื่อปกป้องคุณนะ คุณแค่ต้องพูดแบบนี้จนมันหลงเชื่อ กูทำไม่ดีแล้วไง ถ้ากูหลอกมึงได้ว่าสิ่งที่กูทำลงไปมันดี แล้วสุดท้ายคุณก็จะได้ดีเอง เห็นไหมแบบนี้ไง แต่บางคนฉลาดไม่โดนหลอกง่าย แถมขังตัวเองไว้ในบ้านที่ล้อมรอบด้วยกับระเบิดด้วย ถ้าหากคุณเจอสถานการณ์แบบนี้ในชีวิตประจำวัน อย่ารีบเข้าไปเอาเปรียบ เพราะว่าคุณจะชิบหายก่อนที่คุณจะทำเขาชิบหายได้ ให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไป โดยการไปหาชุดกันระเบิดที่จะมีซ่อนอยู่เสมอ หลังจากนั้นก็ลุยเลยครับ กูจะฝ่าฟันอุปสรรค กูจะไม่ยอมแพ้ กูจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไปถึงมึงให้ได้ แล้วพอกูถึงมึงแล้ว มึง
ตายโอ้ยเย่
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าไม่มีอะไรหรอกที่จะหยุดคุณได้ ถ้าหัวใจคุณทุจริตพอ เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ ทำไมมันมีรถถังกลางถนนด้วย แล้วทำไมมันเล็งมาทางกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น กูขโมยไม่กี่ตังค์เอง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ทั้งทั้งหมดที่กูพูดไปในวิดีโอนี้เป็นเพียงแค่มุกตลกทั้งนั้น พ่อมึงตายสัตว์